ไปเองเก่งไหมเองเก่งไหม
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ
เอาแล้วเองได้คาร์ดคนขับรถไฟยัง
ยังไม่ได้เลยอะ
เออ แต่ทุกครั้งที่เองตีไอ้มดไอ้หมาป่าน้อยมันจะเป็นเพื่อนเองนะ จะเป็นพวกเองเว้ยตอนที่เองตีหมาป่าน้อยอ่ะ โอ้
เพื่อน
คาร์บอยคาร์บอยคาร์บอย
เพื่อนรถไฟน้ำมันหมด
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเดี๋ยวลงไปจัดการ
โอ้ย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 
ดูดเลือดดูดเลือด
อย่าอย่า
เองเอาม้ามาเป็นเชื้อเพลิงดิ
เอาอันนี้
เชื้อเพลิงกับจะหมดแล้วเนี่ยเองเอาม้าเป็นเชื้อเพลิง
มันหมดแล้วอ่ะเอ้ยแบบเอ้ย
เชื้อเพลิงหมดเอาม้าเออ เอาละไปเลยชี้ จับมัดตุ๊ดจี้อ้าวน้ำมันหมดเปล่า
น้ำมันจะหมดแล้วอะเพื่อน เนี่ยขับต่อได้อีกหน่อย
ต่อได้หน่อย
หมดแล้วอะ
แต่เราต้องเอา ไอ้พวกนอกกฎหมายมาเป็นเชื้อเพลิงหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนเพื่อนนี่นี่
อุ้ยอุ้ยหินหินอุ้ยเราลงไม่ได้นี่ว่า เอาเองมี pickaxe เหรอ
ไม่มี
มันต้องใช้ pickaxe เองมานี่
มันไม่ต้องใช้ pickaxe ก็ได้มันแต่มันขุดนาน
เอาเหรอเออเออ
เอาพวกนกเอาไอ้นี้มาเถอะเพื่อนหนังสือพิมพ์
เออได้ได้ ได้เลย
เกเลย
ได้เลยเอ้ย
เพื่อน เอา
อ้าว
เอานอกกฎหมายมา
ไอ้เก
เอานอกกฎหมายมาตัวหนึ่งโอ้ย โอ้ยมันขึ้นนิดเดียวเองอ่ะ
เอาหมดกันตังฟรี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเลยไปเลย เจอบ้านรีบแวะนะ เพราะว่ามัน8ตอนนี้8อยู่ อุ้ยข้างหน้าแล้วนะ โอ้ยน้ำมันจะหมด
มันจะหมดว่ะ
น้ำมันหมดแล้ว ไม่ ไม่นะชาวเดอร์น้ำมันหมด
โอ้
ทำไงดีชาวเดอร์ หรือว่า
เพื่อนถ้าหมาป่ามานะ
เออ อะเดี๋ยวคืน18ค่ำมาแล้ว
อุ้ยหมาป่าเดียวดายเอา
เองยิงบนรถนะเดี๋ยวเราดูข้างนอกเอง
อย่าให้หมาป่าเดียวดายเข้าในรถเรานะ
เออได้ได้ เดี๋ยวเราดูข้างนอกให้
อู้
โอ้ยแป๊บหนึ่งปรับแสงโทรศัพท์ก่อนอุ้ยคืนเอาเบบี้ยานี้ที่ไหน
มันมาแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ว่า ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยแล้วมันไปคืนเบบี้ยานี้ที่ไหนด้วย
เพื่อนถ้ามันมาในรถนะเอ็งลากออกไปให้หน่อยเพราะว่าเอ็งวิ่งเร็วอะ
เดี๋ยว ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวหาก่อน มันอยู่ไหนก็บ่รู้ไอ้รถไฟเนี่ยมันกันกระสุนได้ไงข้าก็เลยเอามา
โอ้
เนี่ยมันเอาเบบี้ยานี่จะนาย ไงดีวะเนี่ยทำไมเอ็งไม่ปล่อยลูกหมาป่าไปเฉิดฉายอะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเฉิดฉายในหมู่บ้าน
อ๋อได้ มันไม่เห็นมีโอ้ตัวอะไรวะน่ะตัวข้างนอกอะ
เฮ้ยมัน
เออตัวอะไรวะตัวอะไรวะเอ้ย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 
เฮ้ยหมาป่ากำลังสู้
ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยมนุษย์หมาป่าเบบี้ยานี่จะนางเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้ซอมบี้ แต่เราดูดเลือดมันได้
เฮ้ย
เออเนี่ยแหละ
เอามามันเป็นเชื้อเพลิง
เอ้ยเฮ้ย อันนี้มันตายหมดแล้วเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวเราดูข้างนอกให้ แต่ต้องมายืนหน้ารถเพราะมีแสงไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเดี๋ยวเอาซอมบี้มาเป็นเชื้อเพลิงได้นะ
ได้เลยได้เลย
เอ้ยเดี๋ยว ข้างหลังมันมีซอมบี้
มันโคตรบีบีอาเพ
เสียงอะไรวะ ใครมันตีกัน
น่าจะหมาป่านะ
ไม่เสียงมาจากในรถ
เฮ้ย
เอ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเพื่อน
ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยหมาป่าเราตายตัวนึง
มาเลยตายตายซอมบี้ตาย
เพื่อนหมาป่าเราตายตัวนึง
เอาแล้วใครตีอะ
น่าจะไอซอมบี้นะ
ไม่เมื่อกี้ซอมบี้มันอยู่ตรงนี้ไอ้นี่ไง เช้าละเดี๋ยวรีบเก็บก่อน เดี๋ยวเลือดลด โอ เค อุ้ยซอมบี้ อุ้ยซอมบี้มือติดไอ้ไป
<laughs> ไม่ทีค่ะขำติด
หำติดหำใหญ่ไปเลยไปเลยไปเลย แป๊บนึงใช้ผ้าพันแผลก่อน
ฮะ
แผล
เพื่อนเลือดเองแค่นั้นเองนะ
อ้าวไม่รู้ดิหำใหญ่เกิน มีบ้านไหมมีบ้านโอ้โหหมู่บ้านไป
อืม อืม เฮ้ย
เราใช้คาร์ดแวมไพร์ เราสามารถไอ้นี้ได้แต่ว่าเลือดจะลด โอ้โหไอ้ไปไหวเหรอไหวเหรอ
หัวหน้า <laughs> ไม่ลองไม่รู้
วันนี้เลยไอ้พวกซอมบี้ ตัว เออไป นี่
เอาหมาป่าไปสู้เลย ตายช่างมัน
เออไปเลยมนุษย์หมาป่า
เฮ้ยเพื่อน คอมโบธนาคาร42132
เออ ดีดีเนี่ยมนุษย์หมาป่ามันกัดไอ้นี่ไม่หยุดเลยเนี่ย
เอ้ยระวังระวัง
โอ้ย
หมอป่าหมอป่า
ผมโดนเกลียน ไอ้บอลมึงโดนตัว เออตาย
เร็ว หมาป่าตายหนึ่งตัว เพื่อนรหัสธนาคาร 42132
โอ้ยไปเราจะตายเราจะตุยเราจะตุย เอ็งเก็บของข้างล่างให้หน่อยเราจะตุยแล้วเนี่ย
ได้
เดี๋ยวขอใช้ผ้าพันแผลหน่อยนะ
อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราจะตายเราจะตาย
เฮ้ยเอ็งจะตายเดี๋ยวเอ็งขึ้นมารถก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวเรารักษาเอง เราต้องใช้ป้อมปืน เอ็งล่อซอมบี้มาที่ป้อมปืนดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเพื่อนข้างหลังข้างหลังเองอะ
เอาเราตายเราตายไป อุ้ยอุ้ย ไปบนรถมีซอมบี้สองตัว
โหแล้วเราจะสู้ไหวไหมเนี่ยเลือดเรามีกระติดเดียว
ไห วอยู่แล้วไหวอยู่แล้วเรารู้เองต้องไหว
เดี๋ยวขอรูทบ้านก่อนนะ
เออ จุ๊บ เดี๋ยวเราคานไปหาเอง เออ เราอยู่ข้างนอกรถนะ
จะรอดไหมวะเนี่ย
รอดรอด แล้วเองอยู่ไหนอะ
แต่ศพเองอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อเองตกอยู่เหรอ
อุ้ยไม่นะ
เราอยู่ตรงล้อรถไฟเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัว ตบมันตบทีเดียวเราคือตายเลย
เออ เดี๋ยว เอ็งนี่มาขึ้นรถไฟก่อนไหม
โอเคแตกหนึ่ง
เอ้ย
โอเค
โคตรทุลักทุเล
เกือบไม่ไหว
ไอ้ไฟเอ็งรอดได้ไงวะ
เฮ้ยเราใช้สเต็ปเดินสองสาม
เอ็งเก็บศพก่อนเดี๋ยวเอ็งเก็บศพมาเป็นเชื้อไฟศพพวกเนี้ย เอ็งเอามีดแวมไพร์ข้าไปใช้ก็ได้นะ
เปิด
เฮ้ยเอ็งรักษาข้าก่อนเออนั่นแหละและ โมยมีดแวมไพร์ของผมไม่งั้นคุณจะโดนตีตูด
เพื่อนเอ็ง fighting เดี่ยวเลย
เดี๋ยวเอ็งไปเก็บศพ จะได้ใช้เชื้อไฟ
เอ็งได้เอาธนาคารมายัง
มันอยู่บนรถมันอยู่บนรถเราติดไว้ในรถ
สี่สองหนึ่งสามสอง
ไอ้แผ่นธนาคารอะ
อุ้ย
อุ้ยใครมันเอาลงแผ่นธนาคารมาวะ
หนึ่ง สาม สอง
อุ้ยอุ้ยได้แล้ว
ไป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 เร็ว
ได้เวลาแวมไพร์เฉิดฉาย
เพื่อนไปเร็วไปเร็ว